ผมพาไปที่แบงก์First Republic ก่อนนะฮะ First Republic เนี่ยก็หลายคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วเมื่อวานผมรายงานข่าวเรื่องของการได้รับเงินสนับสนุนช่วยเหลืออีก 30 ล้านนะฮะแล้วผมก็วิเคราะห์ต่อไปแล้วนะฮะจริงๆผมพูดมาหลายวันแล้วจำได้ไหมครับเพื่อนๆผมบอกว่า ถ้าคุณฝากเงินอยู่ในแบงก์ที่มันมีปัญหาแบบเนี้ยแบบที่อย่างเงี้ย First Republic หรือว่า SVB เนี่ยแล้วคุณได้ข่าวว่า ธนาคารมาอุ้มจ่ายเงินมาไม่อั้นไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหา สุดท้ายคุณจะถอนไหมครับ คำตอบในใจของผมคือถอนนะสุดท้ายก็ยังถอนอยู่ดีคือไม่ มาช่วยแล้วไงอ่ะ ก็มาช่วยก็ดีอ่ะจะรีบๆถอนนะเพราะว่าน่ากลัวเหลือเกินนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ถอนอยู่ดีนะครับงั้นมันไม่ได้ลดแรงถอนออกเลยนะหลังจากที่ได้รับไอตัว 30 ล้านเนี่ย receive 30 billions lifeline นะครับกลายเป็น lifeline ไม่ได้ช่วยนะครับทำไมผมถึงบอกว่า lifeline ไม่ได้ช่วยนะครับดู sentiment นะ ถ้ามันช่วยจริงเนี่ย พวกกราฟต่างๆเนี่ยมันจะต้องตอบสนองนะครับราคาหุ้นที่มันร่วงลงแบบเนี้ยเนี่ย Credit Suisse นะไม่ใช่ Credit Suisse First Republic เนี่ยในช่วง 5 วันที่ผ่านมา ซัดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ยร่วงลงมาเนี่ยจาก ระดับ 50 ตอนนี้เหลือจะ 20 แล้วนะครับหายไปเกินครึ่งนะหารครึ่งก็ยังไม่ได้เลยนะเกินครึ่งนะ 6-70% นะหายไปประเด็นคือ คุณลองดูแล้วกันนะว่า ถ้ามันกลับมาจริงๆเนี่ยความเชื่อมั่นหรือกราฟมันก็ต้องเด้งสินะฮะนี่มันไม่เด้งนะมันก็ยังดูน่าจะเป็นทิศทางลงต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย outflow ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ทางการอเมริกาเนี่ยจะไม่ได้พูดอะไรนะแต่ผมเชื่อว่าเขาประเมินสถานการณ์ตรงนี้อย่างใกล้ชิดนะครับการที่หลายๆแบงค์เนี่ยนะไม่ใช่แค่ First Republic นะผมพาไปดูCredit Suisse เนี่ยก็เละเทะนะฮะต้องใช้คำว่าเละเทะเลย 2.6 เนี่ยร่วงลงมาถึงระดับต่ำสุดๆนี่ก็เกือบ 1.8 เลยนะก็ค่อนข้างหนักนะ Credit Suisse เองก็ยังลงเยอะอยู่ถึงแม้จะมีการออกมาประกาศอุ้มของแบงก์ชาติสวิสนะฮะเดี๋ยวว่าจะมีบทความบางอย่างเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ SVB เองก็ เละนะฮะเพราะเมื่อวานก็มีการประกาศChapter 11 ของบริษัทแม่ไปนะบริษัทแม่ที่ดูแล SVB Bank เนี่ยก็ประกาศล่มไปแต่บริษัทไอ้แบงก์ตัว SVB เนี่ยอันนี้ก็ ธนาคารไอ้รัฐบาลมาอุ้มไว้มันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากให้ขึ้นดอก ฟังมาจากหลายกลุ่มหลายคนไม่อยากให้ขึ้นดอกนั่นน่ะสิ ผมว่าพอพูดกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวคุณเจโรมก็อาจจะต้องเปลี่ยนใจหรือเปล่าหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ sentiment ค่อนข้างไปในทิศทางนั้นแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปดูFirst Republic นิดหนึ่งนะอันนี้คือรายงานของ CNN นะ เป็น latest
So this is all of these banks bailing out another bank. Financial stability is a public good, and banks know that financial stability is good for their business too, right? So they're stepping in to make First Republic whole here, putting $30 billion in there to cover deposits. First Republic is one of these banks that had, I think, 68% of its deposits were not insured, right? So you had all these people saying, wait a minute, if I'm not protected by the FDIC, I'm going to start moving some of my money out. And that made First Republic very weak. There was not a buyer for this bank. So all of these other banks coming together to put money in there to say, we're going to bail out First Republic, not the taxpayer, other banks.
But that's, maybe I'm going on something that's a whole other thing. 68% not insured. How does that happen? Maybe that's too far afield.
It's because, well, no, it's because, you know, we're only insured up to $250,000.
They're over the limit.
They're over. So a lot of people had all of their money in there. Wealthy individuals, some businesses had their entire account in one bank. So only insured up to $250,000. And so you've seen the pressure in these regional banks is because people are looking and saying, wait a minute, I'm going to put some money in JP Morgan Chase. I'm going to put some money in Citigroup.
อืม
I'm going to only have $250,000 in this particular bank account.
อืม
So for most people, I mean, most people don't have more than $250,000 in one <laughs> bank, right? So you're insured, but for others, there are these uninsured limits.
Most people don't, but the concern here, and I
ก็เห็นไหมครับเป็นเรื่องของเมื่อกี้พูด
Services chair yesterday, the concern is that this
เป็นเรื่องของการบอกนะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ทุกคนออกหมดเป็นเหตุผลเดียวกับที่เมื่อกี้ผมอธิบายให้ฟังเลยนะต่อให้มีเงินมาช่วยแล้วเนี่ยก็ไม่ไหวนะก็จะออกอยู่ดีนะครับแล้วก็เหลือไว้อย่างมากก็ 250,000 เพราะว่า 250,000 เนี่ย FDIC คุ้มครองงั้นฉันจะเหลือแค่ 250,000 แล้วก็ถ้าเกินมากกว่านั้นฉันก็ไปแบงก์อื่นนะครับหรือไม่ก็ไปนู่นเลยนะถ้าเกิดเยอะก็ไป JP Morgan เป็นว่าไปนะพวก Bank of America Citigroup อะไรเงี้ยก็แบงก์ดังๆไว้นะไม่งั้นเนี่ยจะมีปัญหาอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้เลยนะครับคือธุรกิจแบงก์เนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกว่า fractional reserve นะก็คือการ reserve แบบไม่เต็มอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรดีสมมติมี fractional reserve 10% ก็หมายความว่าเงินฝาก100ปล่อยกู้ไปสัก90เหลือในแบงก์ติดกระเป๋าไว้ประมาณแค่10เองนะแบบเนี้ยก็ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังเล่นอยู่บนพื้นฐานของความเขาเรียกว่าอะไรความไว้ใจนะ trust นะฮะถ้าปราศจากความไว้ใจแล้วเนี่ยระบบแบงก์เนี่ยมันคือขยะเลยนะขนาดนั้นเลยนะ <chuckles> อันนี้ถ้าพี่สนอยู่นะก็จะเบรกผมนะบอกว่าแรงไปพี่แรงไปนะ <chuckles> แต่ว่าก็แหมเราเมาแบบเพื่อนให้ฟังนะก็ไม่ได้มีคำหยาบนะฮะก็ไม่แรงหรอกสำหรับผมนะผมคิดว่าก็ผมว่ามันก็ถ้าปราศจากเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วเนี่ยธนาคารเนี่ยมันจะกลายเป็นระบบขยะไปเลยนะเพราะว่ามันเป็นระบบที่มันไม่ได้ back 100% อยู่แล้วอะนะคุณไปว่าเรื่องของไอ้ USD นะฮะ stable coin ต่างๆไม่ back 100% นะฮะแล้วธนาคารนะฮะธนาคารเนี่ย back ไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะมันบางทีมันก็ มันก็ตอบยากนะคริปโตเนี่ย back ไม่ร้อยเนี่ยถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับแต่ธนาคาร back ไม่ร้อยไม่เป็นไรเพราะมีบอร์ดแล้วก็มีการกำกับดูแลจากรัฐบาลอีกทีหนึ่งนะรัฐบาลมีอะไรครับรัฐบาลมีอำนาจรัฐบาลเป็นมหาอำนาจของโลกและทำไมถึงเป็นมหาอำนาจของโลกอะครับก็รู้ๆกันอยู่นะฮะมันก็คือ แสงยานุภาพทางทหารน่ะมันสำคัญนะสุดท้ายมันก็ลิงก์กลับไปสู่เรื่องเดิมๆนั่นเอง ทีนี้ อ่ะไม่พูดเรื่องนั้น คือ เมื่อไรก็ตามที่มันขาดตัวไอ้เสถียรภาพเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกระทบความเชื่อมั่นแบบนี้แหละแล้วมันจะป่วนนะเนี่ยมันก็จะป่วนเป็นลามลูกโซ่เลยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเราเห็นแบงค์ช่วยแบงค์กันเอง นะเพราะว่าแบงค์ช่วยแบงค์กันเองหมายว่าแบงค์เนี่ยเริ่มเห็นละ โอ้ยไอ้นั่นหนักเดี๋ยวลามมาหาเราเราเกิดเราขาดความเชื่อมั่นด้วยเราก็มีไม่ได้เต็มร้อยเหมือนกันนะ fractional reserve เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เฮ้ยรวมหัวกันดีกว่านะหลายๆแบงก์ก็คล้ายๆกับระดมทุนนะไปช่วยมันก่อนประทังมันไว้ก่อนถ้าเดี๋ยวมันล้มเนี่ย มันจะหนักกับพวกเรากันหมดเลยนะผมเชื่อว่าแบงก์ที่ไป ช่วยๆกันเนี่ยก็คงจะมีเอี่ยวกับ First Republic ด้วยแหละนะกลัวว่า First Republic ล่มไปเนี่ยจะมีปัญหานะครับ ก็ซัดไปประมาณ30 billion แต่ผมก็เชื่อว่าณจุดนี้นะเงินที่ใส่ไปมันก็คือเป็นเรื่องของการประวิงเวลาเฉยๆนะฮะคุณคิดดูนะ ถ้าคุณใช้ระบบ 10% นะซึ่งจริง 10% หรือเปล่าเดี๋ยวไปว่ากันนะฮะถ้าคุณใช้ระบบ 10% เนี่ยเงินฝากทั้งหมด100คุณไม่มีเลยอ่ะคุณมีแค่10อ่ะ10เบิกไปอีก90คุณมาจากไหน คุณก็ต้องรอเพื่อนมาเติมนะคุณก็รอคุณก็ขายบอนด์ก่อนนะรัฐบาลให้อนุญาตให้ขายบอนด์แบบ เขาเรียกว่าราคาพาเลยนะ ไม่คิดดอกอะไรด้วยนะฮะก็โอเคขายมาเสร็จปั๊บแล้วไงเกิดไม่เต็มอีกคุณต้องทำไงคุณก็ต้องเอา เงินของเพื่อนๆธนาคารคนอื่นเนี่ยมาถมเนี่ยไอ้30เนี่ยเอาเงิน Insurance FDIC มาถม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 แล้วทุกคนก็ถอนนะฮะแล้ว คนฝากใหม่มันไม่มีอ่ะเพราะคุณฟังข่าวงี้คุณจะฝากไหมล่ะ First Republic อ่ะ มันก็ไม่มีไงแล้วธนาคารอยู่ได้เพราะมันก็ต้องเนี่ย liquidity มีปัญหาก็เพราะมันต้องมีเงินฝากเงินฝากไม่มามันก็แย่นะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะสำหรับแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆกับธนาคารอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้พลาดเรื่องของความไว้ใจหรือความเชื่อมั่นเลยนะขาดความเชื่อมั่นปั๊บมีปัญหาทันทีนะธนาคารมันเป็นเรียกว่าจุดเปราะบางแล้วกันมันเหมือนแก้วที่ผมชอบเปรียบเทียบกับแก้วนะที่มันก็ดูแข็งๆนะแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่มันแคร็กเดียวอะนะฮะ ตอกเข้าไปโป้งเดียวเนี่ยตะปูเล็กๆ จิกเดียวมันปีเลยนะแล้วมันก็ร้าวแบบรวดเร็วมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือจุดเปราะบางแบบนั้นเลย
hurts mid-sized banks because people who do have money are going to these bigger banks because they feel like they have more stability or whatnot.
Yes.
So this solves the immediate issue, but what does it mean overall for these mid-sized and smaller banks?
Well, and you want community banks. You want
They're critical.
vibrant, healthy community banks. And I think that's one of the important parts of this First Republic
เนี่ยคุณเห็นไหม
event is like,
เนี่ยแดงทั้งแถบเลยนะ First Republic ลงไป 4 นะฮะไอ้พวก Bancorp ทั้งหลายที่ผมพูดหลายรอบแล้ว Zion ก็เละนะฮะโดยเฉพาะ Western Alliance เนี่ยก็หนักอยู่เหมือนกันนะ
The big banks know that too. They know that it's good to have different sized banks all around. You want to have community banks and you want them to be healthy. And that was one of the reasons why some of that rollback of Dodd-Frank in 2018, you had Democrats and Republicans who wanted to make sure that there weren't really such stringent rules on these small and mid-sized banks that they couldn't afford stress tests and the like. I think the jury's still out about whether rolling those regulations back allowed this to happen. It might be one of the factors. But for the most part, this is a big interest rate story. Interest rates went up so far, so fast. It really caught out a lot of these smaller banks.
โอเคนะครับนักข่าวก็วิเคราะห์เต็มที่นะบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะ interest rate ด้วยนะครับที่คุณเจอโรมเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยไม่ยั้งเนี่ยมันฆ่าธนาคารเล็กๆตายกระจุยกระจายไปหมดเลยนะฮะนี่ก็สิ่งที่เขาวิเคราะห์ไปอันนี้ไทม์ไลน์นะผมหยิบมาให้ดูเฉยๆนะทาง Yahoo Finance เขาทำไทม์ไลน์มาน่ารักดีนะฮะก็วันที่8เนี่ยคงไม่เปิดขี้เกียจนะยาวเกิน <laughs> วันที่8เนี่ย SVB Public นะ offering นะฮะหลังจากนั้นเนี่ย SVB ก็ shutdown วันที่10นะฮะหลังจากนั้นวันที่เท่าไหร่วะเนี่ยมองไม่เห็น
And it has been a
เอา <laughs> กดปั๊บหายเลยนะอันนี้เดี๋ยวนึงอ๋อแล้วเมาส์ผมก็ชอบมีปัญหาเนี่ยแล้ววันที่12ก็เป็น Signature Bank นะครับ shutdown ตามแล้วว่าวันที่12วันเดียวกันเนี่ย FDIC ก็ประกาศนะว่าเป็น systemic risk นะฮะก็รีบเข้าอุ้มทันทีนะ Falling Angel เนี่ยประมาณนั้นแล้วก็เป็น SVB Depositor gain access to money นะครับก็หลังจากวันนั้นวันที่13ก็ได้รับเงินนะฮะก็ไม่มีใครบ่นไม่ได้รับเงินแต่ว่าตอนนี้คือแค่ทุกคนไปถอนเงินกันหมดนะแล้วก็ภาพก็ไม่ค่อยดีงั้นทุกๆแบงก์ยังคงประเมินลงลงแล้วก็ลงนะครับขาหนึ่งเราสามารถพูดได้ว่ามาตรการที่มีเนี่ยมันได้แค่ประคองระยะสั้นแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะครับทำไมถึงไม่เชื่ออยู่ดีก็ถ้าเชื่อแล้วจะไปถอนทำไมครับแสดงว่าทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมครับไม่ว่าคนนั้นจะเล่นคริปโตหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่ว่าการที่แห่ไปถอนกันหมดเนี่ยก็คือไม่เชื่อแบงค์นี้แล้วนะครับแล้วก็ต้องหนีจากแบงค์หนึ่งไปแบงค์หนึ่งนะฮะมันก็เหมือนย้ายกับดักหนึ่งไปอีกกับดักหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าแบงค์ที่too big to fail เนี่ยก็จะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะ too big to fail นี่ก็คือถ้า ล้มก็ล้มสุดท้าย งั้นฉันขอเป็นคนล้มสุดท้าย ก็จะเข้าไป 5 อันดับแรกเนี่ยนะ ก็จะมีพวก Citigroup นะฮะ JP Morgan นะฮะ Bank of America หรือแม้กระทั่ง อะไรอะ Wells Fargo เนี่ย Wells Fargo ก็เข้าเยอะนะฮะ ก็แบงก์เหล่านี้เป็นแบงก์ที่ได้รับผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ เงินก็เข้าไปเต็มๆ อย่างที่ผมบอกแหละ บางแบงก์เนี่ย แบงก์ใหญ่ๆเนี่ยก็ปัญหาคนละแบบ เข้ามาเยอะไปก็ใช่ว่าจะดีนะฮะ ก็คงไม่อยากได้นะ บางทีก็ต้องมานั่งจ่ายดอกเยอะนะ ภาระเยอะ งั้นเราอาจจะต้องแบบให้ดอกต่ำๆเลย แต่คนก็ยังอยากจะเข้าอยู่ขนาดให้ดอกต่ำๆนะ ก็ว่าไป เพราะตอนนี้คือไม่ได้ช่วงที่ต้องคุยดอกแล้วนะ